สวัสดีค่ะ สื่อการเรียนออนไลน์ที่ท่านจะได้ศึกษาต่อไปนี้ เป็นวิชาหนึ่งในหลักสูตรพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่องานอาชีพ จัดทำขึ้นเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียน นักศึกษา ประชาชนทั่วไป และผู้พิการทางการได้ยิน ที่ต้องการสร้างทักษะใหม่ หรือพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลเพิ่มเติม และเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการเรียนรู้ สื่อการเรียนนี้จะใช้คำบรรยายประกอบวิดีทัศน์แทนการใช้ล่ามภาษามือ ซึ่งผู้เรียนจะได้รับสารจากเนื้อหาสาระอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ จากภาพพร้อมคำบรรยาย โดยไม่มีข้อจำกัดด้านศัพท์เทคนิค หรือกระบวนการเรียนรู้ จนสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องมือพัฒนาวิชาชีพต่อไป โดยเนื้อหาจะเป็นการนำความรู้ด้านการออกแบบ และทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ สร้างเป็นสื่อที่มีทั้งภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว และเสียง ประกอบกันอย่างสมบูรณ์สวยงาม สื่อที่กล่าวมานั้นก็คือมัลติมีเดีย ซึ่งปัจจุบันเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านความบันเทิง การศึกษา การโฆษณา ตัวอย่างที่เห็นผ่านตาอยู่ทุกวันเช่น ข้อความสวัสดีประจำวันที่ส่งให้กันทางไลน์หรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ตามโซเชียลมีเดีย ซึ่งในวิชามัลติมีเดียนี้ ท่านจะได้เรียนรู้วิธีการสร้างงานมัลติมีเดียได้ด้วยตนเอง ไปจนถึงสามารถเผยแพร่ผลงาน ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ต่างๆ ได้